ซึ่ง ได้ครับได้ครับโอ้โหขออนุญาตผ่านกล้องเธอจะมีความเป็นมารยาทขนาดไหนพ่อแม่สอนมาดีนะครับดีมากครับทุกคนครับนี่มิตรภาพความน่ารักของพี่เวฟเขาจะเป็นเพื่อนกับคนทั้งโลกนะคะพี่เวฟนะคะ ในสนามน่ากลัวมากนอกสนามตะมุตะมิคิมิโนโตะณสนามนายเล้งฮะคึกคักอีกแล้วครับคักอีกแล้วนะคะผมหลายทีมมากวันนี้16 ปี เด็กๆเก่งนะครับทุกคนเก่ง เท่ฮะ ไปฮะต่อไปฮะ ค่ะ วันนี้ชุดใหม่นะคะสีเขียวสวยงามเลยทีเดียว แมตช์แรก 8:30 ยาวไป ยาวเกินไปครับผม ปั๊บ เกือบไปฮะ เอาละครับ ไปครับไปเลยไปเลยไปเลยยาวเลยยาวยาวยาวเฮ้ย นิดเดียวครับ ดีครับชิงดีชิงดีโอ้ย
ดีครับ ชิงดี ชิงดี
โอ้ยสวย เยี่ยมมากเลยสวยงามเป็นจังหวะที่สวยงาม เฮ้ยเฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่ ไปฮะพี่เตฮะพี่เตฮะไปแล้วครับไปแล้วครับจรวดทางเลือดของเราครับผม ยาวโอ้โห นิดเดียวฮะเกือบแล้วยังยิ้มอยู่ฮะยังยิ้มอยู่แสดงว่ายังได้อยู่ มาแล้วพี่กะโอ้โหชอบมากกัปตันกัปตันครับผม ไม่ดูไซส์นะคะเราดูที่ความใจกล้านะคะผม พี่เว็บพี่เว็บพี่เว็บ การโอ้โห ได้ลุ้นหนึ่งดอกพี่เตไล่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 โอเค อย่าเตะระวังระวังระวังโอเค พี่การครับย่อโค้งไปโอ้โห ชนคาน โค้งสวยค่ะแต่โค้งสวยมาก พี่เว็บสั่งช้าๆแล้วครับพอก่อนพอก่อนวิ่งไม่ทันพอก่อน พี่เตะสวดเข้าไปโอ้โห เกือบไปโอ้โหมายังไวมายังไวมายังไวดีดีงานดีงานดี ดีมากครับดีที่เขาส่งไม่ทันนะฮะดี เด็ก16ปีนี้ตัวใหญ่หมดครึ่งแรกค่ะพอยังชั่ว 1-0 พอเป็นแบงค์เก็บไว้ก่อนนะคะโอเคค่ะ ครึ่งที่สองนะคะแบบนี้ พี่การนี่เขาเท่จริงจัง ไปที่เพื่อนเบอร์10ค่ะพี่การได้จ้องเพื่อนเบอร์10ของทีมตรงข้ามไว้นะคะ โอ้โหวอลเล่สวย ไม่ได้ค่ะ ตอนนี้เราได้ไปเป็นประตูทางฝั่งนั้นบ้างเขายังชั่วนะคะไม่งั้นแดดส่องตามองก่อนตลอดนะคะ มาที่พี่กัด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 เลี้ยงเดียวเดียวเดียวไปเดียวไปเดียวไปอีกโอ้โหเกือบสะดุดยอดย่านิดหน่อยนะคะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราทำการวางแผนกันเอาละครับผมดูซิว่าเขาจะใช้แผนไหนนะคะมีประมาณ 300,000 แผนได้นะคะพวกเรา ไปละพี่เตพี่กัดปั๊บสไปให้เก่าโอ้ยเป็นการหลอกล่อที่สวยงามนี่ไม่ฝึกจริงไม่ได้นะคะเพราะจะมั่วไปหมดความน่ากลัวของเว็บนั้น ได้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 โอ้โห ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่ามันจะอันตรายนะคะเราก็ต้อง save เพื่อนด้วยนะครับ ไปค่ะไปแล้วค่ะน้องเบอร์10ไปเล่นกับพี่เต้ฮะไปหาพี่เวฟพี่เวฟไปหาพี่เกมพี่เกมใส่เข้าไปเลยปั๊บไม่ได้ค่ะจังหวะไม่ได้ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรมันหาจังหวะไม่ได้ พี่ก้าวสวยงามครับสกัดไว้ด้วยขาแข็งแรงของพี่ก้าวโอ้ขึ้นฟ้าไปขึ้นฟ้าไปได้ไหมฮะได้ ไม่ออกด้วยเลิศจริงๆมาที่พี่เกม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 โอเค เขาจะไม่คุยกันออกเสียง อันนี้เขาเริ่มตะโกนใส่กันเฮ้ยโอ้โหชนคานปะโถเอ้ยประตูใหญ่โตคานนิดเดียว ไม่เป็นไรครับเอาไหมโอเค เจอขาพี่ก้าวอีกแล้วครับ พี่เคนเอาบอลลง โดนขาพี่พีโดนน้องเบอร์19ออกไป เริ่มมีอารมณ์แล้วครับเพราะมันเริ่มร้อนแล้วครับพี่เว็บสู้ๆนะครับผม ไปครับ เฮ้ยเฮ้ย ซัดเข้าไปเย้ เย้เย้โอเคดีดีดีพี่กัสพี่กัส พี่กัสดาวยิงนะครับตอนนี้ เยี่ยมยอดยอดเยี่ยม การสังหารลูกนี้พี่เวียได้มองลายของการป้องกันเรียบร้อยซ้ายซ้ายพี่เวียบอกซ้ายซ้ายอีก โอเค <laughs> ไปฮะน่าโดนหลังพี่เคนมาได้อีกครับพี่พีเอาหัวโคก อุ้ยเขาเอาบอลลงสวยเชียวไปค่ะโดนขาพี่เวฟเพื่อนก็เลยปล่อยออกไปทุ่มข้าง สุดได้ครับได้ครับโอ้โหขออนุญาตผ่านกล้องเธอจะมีความเป็นมารยาทขนาดไหนพ่อแม่สอนมาดี โอเคค่ะ เคนเคนตามเคนเคนอีกเคนโอ้โหโอ้โหโอ้โหมันคนละไซส์เกินไปมันคนละไซส์เกินไปเหมือนพี่เขาเอาตัวมัดรวมกัน3ตัว แล้วมาเจอน้องเคนนะฮะ ใส่ไปเลยไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรฮะ มันต้องอย่างนี้แหละครับผมถ้าไม่ยิงมันก็ไม่ได้นะฮะ <laughs> อันนี้ขวัญใจอันนี้ขวัญใจแม่ๆนะครับผม ตำแหน่งขวัญใจแม่ๆเราต้องยกให้น้องตั้นไป ให้ดีไหมให้ดีไหมให้ดีไหมไม่ให้ไม่เป็นไรออกไป <laughs> ปุ๊บ ไม่เป็นไรฮะไปโดนที่หน้าขานิดหน่อยโอ้เบอร์10นี่คล่องพอสมควรได้ไปแล้ว1จ้ะ ได้ไปแล้วได้ไปแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร 2-1ค่ะเขาก็รีบแล้วนะคะเขาก็รีบแล้วนะคะเพราะว่า มาอีกแล้วตามไม่พวดลูก ปั๊มบอลนะฮะ ค่อยยังชั่ว <laughs> ดีมากค่ะดีมากค่ะล่ะ ดีมากครับดีมากครับทุกคนครับนี่มิตรภาพความน่ารักของพี่เวฟเขาจะเป็นเพื่อนกับคนทั้งโลกนะคะพี่เวฟนะครับ ในสนามน่ากลัวมากนอกสนามตะมุตะมิคิมิโนโตะ เท่มากลูกเท่มากครับ เก่งมากครับเก่งมากครับทุกคนเลยครับเก่งมากครับ ขอบคุณมิตรภาพดีๆนะคะเราก็จะได้เพื่อนเยอะเราก็จะได้เพื่อนเยอะ ร่าเริงร่าเริงชนะร่าเริงขอบคุณโค้ชค่ะ อันเน่ ถ้าแพ้นี่คือคอตกออกสนามนะคะ